วันนี้เราจะมาสืบประวัติความเป็นมาของตำนานเตี่ยตายแล้วกลายเป็นเป็ดของลุงถั่วแระเชิญยิ้มครับ เชิญนะ ลุง ลุง นี่ มาเลย เห็นตูดเป็ดแล้ว เห็นตูดเป็ดแล้ว
ใครอะ
ใจ ตัวเอง
มาไหม
ผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มาถามหน่อยว่าที่มาที่ไปของเตี่ยลุงเป็นยังไง
เตียอะไรวะ
เตี่ยที่ลุงถือน่ะเอามาเอามามา
ไอ้การ์ด จะมาถามเรื่องอะไร
อยากรู้เรื่องเป็ดเดี๋ยวไปนั่งคุยกันฮะ
อยากรู้เรื่องเป็ดโอ้ยกำลังจะเอาเป็ดไปนอน มาวุ่นวายอยากจะรู้เรื่องเป็ดก็ไม่ต้องไปนั่งคุยกันเลย ไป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  อะ
ก็อยาก
อะไรมาทำไมอยากรู้ว่า
วันนี้เนี่ยผมก็เป็นลูกหลานในวงการมายากลวงการตลกเหมือนกันวันนี้ก็มาหาครูบาอาชาครูครูบาอาจารย์นะฮะลุงถั่วแระนะฮะอยากรู้ว่า เตี่ยเนี่ยต้นกำเนิดเนี่ยที่มาที่ไปของมุกเตี่ยตายแล้วกลายเป็นเป็ดเนี่ยมัน
มันมายังไงมันเป็นยังไงใช่ไหม
ที่มาที่มาใช่ที่มาที่ อยากรู้ครับ
ความจริงไอ้ไอ้เรื่องราวแบบเนี้ยมันมีมายากลอยู่ชุดหนึ่ง คือเขาเรียกทอดไข่
อืม
ลูกค้าลูกค้าอยากจะกินไข่อะ
ที่เล่นกระทะ
ที่เล่นกระทะอะทีนี้พอเอาไข่ตอกลงไปแล้วอบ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 กบกบตกลงจะกินไข่หรือจะกินกบอะไรเงี้ยมันก็มีตำนานมาแต่กระทะใบนั้นมันมันวิเศษตรงที่ว่า พอมันเป็นไข่ปุ๊บพอเปิดไปปุ๊บมันเกิดมาเป็นเป็ด
อ่ามันเป็นมายากล
มันเป็นมายากลทีนี้มันก็เลยต่อเนื่องขึ้นว่าเอ้าแล้วจบแค่นั้นเหรอ
อืม
แล้วจบแค่นั้นเหรอถั่วแระก็เลยไม่ มันจบไม่ได้อะไหนๆมันเป็นเป็ดแล้วไง
อ่าอ่า
ก็เลยคิดว่าทำยังไง ก็เลยพูดเป็นภาษาจีนเพราะเราเป็นกุ๊กอยู่แล้ว
อืม
บังหน้าคนก็จะคุยกัน
อันนี้อันนี้เปรียบเสมือนกับว่าลุงถั่วแระ ด้นสดตอนนั้นเล่นเล่นขึ้นมาสดๆว่าคิดมุกเอ้ยมันเสกเป็ดออกมาแล้วมันจะจบแค่นี้เหรอเขาขยายฮะอันนี้
เล่นสดๆเลย ขยายขยายความไปว่าเอ้ยโอ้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 เป็ดกัดดุมาก
ขยายให้มัน โอ้เป็ดกัด โดนเตี่ยกัด
ก็เลยก็เลยพูดกับโอ้ยก็เลยพูดกับลูกค้าไปว่าเออเนี่ยเตี่ยว่าเอง
อ๋อ
เตี่ยว่าตายไปแล้วแล้วเกิดมาเป็นเป็ด
อ๋อ
เอ้ยจริงเหรอเอาจริงๆเป็ดว่าพูดได้ด้วย ประมาณนี้
ที่มาที่ไปก็คือการ
ที่ไปของ
ด้นสดแล้วก็กลายเป็นมุกในตำนานนะฮะกลายเป็นตำนานไป
ครับผม มันก็เลยล็อกเอาไว้ วันหลังเราก็ไปเล่นมุกนี้อีกเตี่ยก็เลยพูดได้ถ้าใครเห็นเป็ดปุ๊บนี่แหละเตี่ยถั่วแระ
อืม เป็นโลโก้ของถั่วแระเชิญยิ้มเลยนะครับ
ใช่ครับโอ้โอ้โอ้เออ
โอ้ยเตี่ยเตี่ยน่ากลัวมาก
ร้อนมานานแล้ว
เตี่ยร้อน
เมื่อเราได้เย็นขึ้นนะ
ตอนนี้เตี่ยร้อนไหมครับเตี่ย
โอ้โอ้ไอ้นี้ไม่พูดหรอกครับ ยังไม่พูดยังไม่เข้ามุกยังไม่พูด
อ๋อ ตอนนี้เตี่ยเตี่ยไม่พร้อม
อันนี้ถาม ถามก่อนว่าที่มาที่ไปใช่ไหม
อ่า
ก็นี่แหละครับที่มาที่ไปของคำว่าเตี่ยตายแล้วเกิดมาเป็นเป็ดของถั่วแระนี่ประมาณนี้ครับนี่เรื่องราวต่างๆที่ต่างคนเนี่ยตลกทุกคนเนี่ยอย่างปาโนตอย่างเงี้ยเหตุเกิดจากปาโนตเลยนะเป็ดเป็ดตัวเนี้ยแต่ผมเนี่ยเป็ดตัวเนี้ย
อืม ครับผม อืม
ไม่ใช่เป็นตัวแรกนะ เออ
มันก็หลายปีแล้วอะ
ประมาณห้าหกตัวแล้ว
มันหลายปี
ประมาณห้าหกตัวที่ที่ผมเนี่ยคร่ำหวอดอยู่กับเป็ด กว่าจะได้มาแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยกว่าจะทำให้เชื่องกว่าจะเล่นได้อะไรได้เนี่ยมันก็พัฒนาการของเป็ดมาเรื่อยเลยตัวนี้ก็
ต้องเลี้ยงต้องดูแล
ครับผมไปซื้อหาซื้อเขาบอกเอาเป็ดแบบนี้สีนี้เขาเรียกเป็ดปักกิ่ง เป็ดโป๊ชายก็เล่นไม่ได้
อ๋อนี่อ๋อนี่เรียกเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งเนี่ยนี่ผมก็เลยไปโทรหาตามฟาร์มเขาบอกต้องซื้อทีหนึ่ง ร้อยตัวถึงจะมาส่งโอ้โหผมบอกว่าผมจะเอามาเล่นโกน
โอ้โห <laughs> ผมใช้แค่ตัวเดียว
ผมจะเอามาเล่นตลกผมขอขอแค่ตัวเดียวได้ไหม
<laughs>
เขาก็บอกไม่ส่งทีก็ร้อยตัว โอ้ยทำยังไงดีไปนู่นน่ะถึงอ่าไปถึงอ่านครปฐม
อืม
ก็ไปได้ฟาร์มฟาร์มเนี่ยมาฟาร์มหนึ่งมาตัวหนึ่งอันนั้นหลุดไปแล้ว อันนั้นเล่าถึงความยากลำบากว่าหาเป็ดที่จะมาเล่น
อืม ใช่สสมัยก่อนมันไม่ได้
จน
วิชงวิชาอะไรพวกนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้
ไม่ไม่จน
สมัยก่อนอยากได้อะไรต้องนั่งรถไป
ครับ
<laughs> ต้องไปให้ถึงที่
จนจนกระทั่งเป็ดตัวเนี้ยตัวสุดท้ายเนี่ย ก็ไปได้มาจากสมบัติฟาร์ม
อืม
เฮียสมบัติฟาร์มซึ่งมีเรื่องราวของของการขายหมูเห็ดเป็ดไก่
สมบัติฟาร์ม
<coughs> ที่อยู่ในแช่เย็นไว้
ครับผม
ก็แล้วเราเฮียมีเป็ดไหมอุ้ยเป็ดไล่ทุ่งเยอะโอ้ยเป็ดไล่ทุ่งไม่ได้ต้องเอาสีขาวแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คุยให้แกฟังเฮียสมบัติฟาร์มเนี่ยแกก็ดูแลสมาคมศิลปินตลกและแกก็ทำรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะฮะ
อืม
กับถั่วแระแวะไปไหนกับเฮียสมบัติพารวย
อืม ครับผม
ก็ได้เป็ดตัวนี้มานี่ก็อยู่กับผมมาประมาณสองเดือนแล้ว
อืม
ครับก็ประคบประหงมแล้วก็ตอนมาไม่สวยอย่างนี้นะก็ปีกปีกอะไรหายไปอะไรบ้างก็ประคบประหงมกันมาอยู่ตลอดเวลา
นี่ดูแข็งแรงดู
ยังแข็งแรงสวยมากนะครับก็ไม่อยากให้ใครไปแล้วเนี่ยแต่
สวยแล้ว
บางทีเมื่อถึงวาระที่จะต้องปล่อยเขาเหมือนกันนะอยู่กับเรา
ลุงจะเลิกเล่นแล้ว
ก็พูดง่ายๆก็อาจจะต้องปิดตำนาน
พูดง่าย
แต่คงไม่ปิดแล้วครับถ้าเรายัง พอที่จะมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ ที่จะเล่นได้ก็ก็ก็จะเล่นให้ดู
อืม
นะครับอย่างวันนี้อย่าง อี พี นี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีต่อเนื่องนะครับยังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันต้องมีวิธีการเลี้ยงวิธีการอาบน้ำวิธีการชำระทำไงให้ขนสวยทำไงให้เป็ดแข็งแรง
อืม อ่า
ยังมีอีกเดี๋ยวดู อี พี นั้นต่อไปนะครับ
มันไม่ใช่แค่วิชามายากลอย่างเดียวนะมันต้องดูแลเขาเป็นด้วยต้องอะไร
ใช่
อ่า
ผมเองก็ทำบาป กับเขามาพอสมควร
ใช้เขาเออนี่ไงนี่ไงเขาเขาโกรธเลยเนี่ยเขาโกรธเลยเนี่ย
เออเออเออ เออเออ เออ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 แหมค่อยชั่วเย็นหน่อย เนี่ยแล้วแล้วตอนจบมันมีอีกมุกหนึ่งนะ ตอนจบอ่ะพอพอเป็ดพูดได้แล้วเนี่ยก็จะมีพัดลมเกิดขึ้น
ยังไงครับ พัดลม
ครับผม
พัดลมยังไงฮะ
อย่างเงี้ยครับ เอาปั๊บปั๊บเลย ครับปั๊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 บเนี่ยเขาก็จะมีมีปั๊บปั๊บปั๊บแบบเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ มีเปิดพัดลมให้ลูกค้าด้วย
เปิดพัดลมให้ลูกค้าด้วย ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ ขนสวยแล้วก็หางสวยมาก นะครับเนี่ยนะครับ ก็บอกให้เอ่อหา อะไรยังไม่ให้พูดก็อย่าพูดเข้าใจไหมเข้าใจไหม
มันจะไม่รอหน้าใช่ไหมเนี่ย
อ้าวไม่รอโอ้จิกอุ้ย จิกเจ็บมากเลยอ่ะ
กัดเจ็บ
เจ็บมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่าอะไรนะอ๋อหิวน้ำเหรอ
ฮะ
หิวน้ำหาน้ำให้กินอ่ะโอเค
เริ่มร้อนเริ่มร้อน
เรา ตรงนี้คือที่มาที่ไปตำนาน เตียถั่วแระพูดได้
ครับผม
นะครับเกิดมาตายไปแล้วเกิดมาเป็นเป็ด
ครับ
นะนี่คือเตียอ้วเอง